สวัสดีครับ ผมนาย Pakkapon Raksaman เลขที่10ชั้นม.4/1ครับ วันนี้จะมาอ่านออกเสียงร้อยแก้วแบบเน้นอารมณ์ครับ เจ้าของร้านขึ้นป้ายประกาศขายลูกสุนัขที่ประตูของเขา ป้ายนี้ดึงดูดเด็กๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่พอเห็นป้ายก็รีบวิ่งตรงเข้าไปถามเจ้าของหมาทันที น้องหมาราคาเท่าไหร่เหรอครับ เจ้าของร้านตอบมาว่า ก็มีตั้งแต่30ดอลลาร์ถึง50ดอลลาร์นะจ๊ะ เด็กชายหยิบเศษเหรียญออกมาจากกระเป๋า ตอนนี้ผมมีแค่2ดอลลาร์เอง ผมขอดูพวกมันหน่อยได้ไหม เจ้าของร้านไม่ตอบและยืนอมยิ้ม ทันใดนั้นก็มีแม่หมาเดินออกมาจากคอก โดยมีลูกๆ5ตัวเดินตามออกมา และหนึ่งในนั้นก็มีลูกสุนัขตัวหนึ่งท่าทางแปลกๆ เดินขากระเพกตามออกมาด้วย เด็กน้อยก็แปลกใจและถามว่า น้องหมาตัวนั้นเป็นอะไรเหรอครับ เจ้าของร้านจึงตอบว่า ให้สัตวแพทย์ตรวจดูแล้ว มันมีปัญหาที่สะโพก เดินเหินก็ไม่สะดวกนัก เด็กผู้ชายที่มีท่าทีตื่นเต้น และบอกว่า ตัวนี้เลยที่ผมอยากได้ เจ้าของร้านบอกว่า พี่ว่าหนูไม่อยากได้มันจริงๆหรอก แต่ถ้าหนูอยากได้มันจริงๆ พี่ก็ยกมันให้เลยก็ได้ เด็กผู้ชายหงุดหงิดและบอกกับเจ้าของร้านว่า ผมไม่อยากให้คุณยกมันให้กับผมอ่ะ น้องหมาตัวนี้ก็มีราคาเท่ากับตัวอื่น และผมจะจ่ายราคาเต็ม ผมจะให้คุณ2ดอลลาร์ไว้ก่อน และให้อีก50ดอลลาร์จนครบราคาเต็ม เจ้าของร้านบอกว่า หนู หมาตัวนี้มันพิการอ่ะ มันวิ่งกับหนูไม่ได้เหมือนหมาตัวอื่น อยากได้มันจริงๆหรอ เด็กน้อยสร้างความประหลาดใจให้แก่เจ้าของร้าน โดยการดึงขากางเกงขึ้น ให้เห็นขาเทียม เขามองไปที่เจ้าของร้าน และพูดอย่างนุ่มนวลว่า เอาละ ผมก็วิ่งไม่ได้เหมือนกัน และน้องหมาตัวนี้ก็คงอยากได้คนที่เข้าใจมันเช่นกัน ข้อคิด ความพิการไม่ใช่ปมด้อย ความพิการไม่ได้ทำให้ใครมีค่าด้อยลง ขอบคุณครับ